ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการบล็อกนะครับ การติดตั้งส่วนขยายในตัว Google Chrome นะครับ สำหรับใครที่ใช้ตัว Google Chrome อยู่อยู่นะครับ คุณอาจจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หลายคนนะครับ อาจจะมีคนที่บ้าน หรือว่าคุณจะลักษณะเป็นองค์กรนะครับ คุณไม่อยากจะให้ลูกน้องคุณใช้งานส่วนขยาย หรือว่าติดตั้งส่วนขยายนะครับ วันนี้มีวิธีวิธีการนะครับบล็อกไม่ให้ติดตั้งส่วนขยายนะครับ ต้องขอเกริ่นไว้สักหน่อยก่อน แล้วก็รวมไปจนถึงมันจะใช้ส่วนขยายใด ๆ ทั้งสิ้นในตัว Google Chrome ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นประมาณว่าส่วนส่วนขยายนะครับ โดนจัดการโดยองค์กรของคุณอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการบล็อกการติดตั้งส่วนขยายในตัว Google Chrome นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ ที่ตัว Start นะครับ Start เสร็จมาที่ Search นะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า Regedit Regedit นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Registry นะครับ Editor คุณคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ yes นะครับ พอ yes เสร็จนะครับ อ่าอันนี้ผมลองทำมานะครับ พอ yes เสร็จนะครับ ให้คุณมาสังเกตที่คำว่า H key local machine ตัวนี้นะครับ H key local machine ตัวนี้ครับ คุณคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า ซอฟต์แวร์นะครับ มาดูต่อที่คำว่าซอฟต์แวร์พอปีกมันกางออกมานะครับ ให้คุณเลื่อนมาที่คำว่า policy นะครับ policy ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้ามผิดนะครับ ที่ policy นี่ครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้ คุณคลิกให้มันกางออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูง่ายคลิกให้มันกางออกมา ในที่นี้นะครับ พอคำว่า policy มันกางออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ เดี๋ยวผมจะวางตัวคีย์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ที่ policy นะครับ คุณคลิกขวานะครับ คลิกขวาเสร็จ เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยนะครับ เอาง่ายๆ คุณต้องมา copy ก่อนนะครับ copy ก่อน copy นะครับคำที่ผมเตรียมไว้ให้นะ เสร็จคราวนี้ที่ policy นะครับ ให้คุณมาคลิกขวา คลิกขวาเสร็จมาที่ new new มาที่คำว่า key นะครับ key เสร็จ คุณเอาคำที่เตรียมไว้มาวางนะครับ Google นะครับ มันจะมันจะเพิ่มนะครับ ปีกขึ้นมานะครับคำว่า Google นะครับ พอเราเพิ่มคำว่า Google เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในที่นี้นะครับ ที่คำว่า Google นะครับ ให้คุณคลิกขวาอีก คลิกขวา เสร็จมาที่ New อ๋อ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องมา Copy ก่อน Copy คำว่า Chrome ก่อนนะครับ Copy ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ที่คำว่า Google นะครับ คลิกขวา เสร็จมาที่ New มาที่ Key แล้วก็เอาคำที่เตรียมไว้มาวาง มันจะเป็นคำว่า Chrome นะครับ เสร็จ พอเราได้คำว่า Chrome เสร็จนะครับ คราวนี้นะครับให้คุณมา Copy คำว่านี้ extension install blocklist นะครับ คุณ Copy ไปก่อนนะครับ Copy เสร็จ คุณมาที่ Chrome แล้วก็มาที่คลิกขวานะครับ มาที่ new new key เสร็จ คุณก็เอาคำว่า extension นะครับ เมื่อกี้นะครับที่ที่เตรียมไว้นะครับ วางก็จะได้คำว่า extension install blocklist นะครับ คราวนี้นะครับพอได้คำว่า extension install blocklist เสร็จนะครับ คลิกขวา คลิกขวาเสร็จนะครับ มาที่ new new มาที่คำว่า string volume นะครับ ตัวนี้คุณจะเห็นด้านขวานะครับ ที่เป็นขึ้นสีน้ำเงินนี้นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ให้คุณใส่หมายเลขหนึ่งไปนะครับ ใส่หมายเลขหนึ่งแล้วก็ที่ว่างๆอย่างนี้นะครับ ให้คุณเอาเมาส์คลิกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยที่คำว่าหนึ่งนะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกดับเบิลคลิกที่เลขหนึ่งนี้นะครับ ที่ volume name นะครับ มันจะเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ส่วน volume data นะครับ ให้คุณพิมพ์เครื่องหมายดอกจันลงไป แล้วก็โอเคนะครับอ่าลองคลิกดูอีกทีก็ได้นะครับ ให้คุณใส่เครื่องหมายดอกจันลงไปในตัว volume data นะครับ แล้วก็โอเค คราวนี้นะครับ ให้คุณมา copy คำว่า block external extension นะครับ เราจะบล็อกทั้งภายในภายนอกนะครับ ไม่ให้ติดตั้งตัวส่วนขยายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับแต่ทั้งใน web store หรือว่านอก web store นะครับ ก็จะติดตั้งไม่ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้ย้อนกลับมาที่คำว่า ในที่นี้นะครับ ให้ย้อนกลับมาที่คำว่า Chrome Chrome มาที่คำว่า new new เสร็จมาที่ key key เสร็จนะครับ เอาคำที่เตรียมไว้มาวาง เราจะได้ว่า block external extension นะครับ เสร็จปุ๊บในที่นี้นะครับ คลิกขวาที่ตัว block external extension เสร็จมาที่ new new มาที่ string volume เช่นเดิมนะครับ ให้มาใส่หมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ตัวนี้แล้วก็คลิกที่พื้นที่ว่างๆ คราวนี้นะครับ ให้มาดับเบิลคลิกที่ตัวนี้หมายเลขหนึ่งเสร็จนะครับ ในส่วนของ volume data นะครับ เช่นเดียวกันครับ ให้ใส่เครื่องหมายดอกจันไปนะครับ แล้วก็โอเค โอเคเสร็จนะครับ ให้กากบาทออกนะครับ ครับ หลังจากเรากากบาทปิดหน้าต่างตัว Registry นะครับ ออกมาแล้วนะครับ วิธีการนะครับให้คุณมาที่ตัว Start นะครับ มาที่ Power Power เสร็จให้คุณ Restart เครื่องคอมพิวเตอร์คุณหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่ตัว Google Chrome นะครับ หรือคุณจะมาเปิดดูก่อนก็ได้ วิธีการนะครับ คุณเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวจุดสามจุด มาที่เครื่องมือเพิ่มเติม มาที่ส่วนขยาย เห็นป่ะครับ ถ้าคุณทำตามวิธีที่ผมสอนนะครับ ถูกต้องนะครับ ส่วนขยายทั้งหมดนะครับ จะถูกปิดนะครับ คุณจะเห็นไหมครับ ถูกปิดนะครับ ถูกปิดหมด รวมจนถึงจะดาวน์โหลดก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดให้ดูนะครับ ลองดาวน์โหลดส่วนขยายดูนะครับ ดูว่าได้ไหม มันต้องไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว ทุกอย่างจะปิดหมดนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ในที่นี้อ่ะจะลองติดตั้งส่วนขยายดูนะครับ เห็นป่ะครับ มันจะขึ้นคำว่าถูกบล็อกโดยผู้ดูแลระบบนะครับ ไม่สามารถติดตั้งส่วนขยายได้ รวมไปจนถึงไม่สามารถใช้ส่วนขยายได้นะครับ ข้อเสียของมันก็คือถ้าคุณเป็นเจ้าของเครื่องนะครับ คุณก็จะใช้งานส่วนขยายไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะมี ไอ ดี เอ็ม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับ ใช้ Google Chrome ไว้แค่ท่องเน็ตอย่างเดียวนะครับ ดูเปิดเว็บไซต์ใช้งานอะไรปกติทั่วไปเฉยๆนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ กรณีคุณอยากจะกลับมาใช้งานส่วนขยายให้ได้เหมือนเดิมนะครับ เรามีวิธีทำเราก็มีวิธีแก้ครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ที่ Start นะครับ มาที่ Search Search เสร็จนะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า Regedit อีกครั้งนะครับ อา re มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้ว Registry Editor คลิกเข้าไปนะครับ คุณต้องจำต้นทางให้ได้นะครับจำต้นทางกับปลายทางนะครับ ให้คุณมาดูที่เดิมนะครับ ที่ H key Local Machine เสร็จมาที่ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า policy ตัวเดิมนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ คุณทำคุณต้องไม่ลืมนะครับ เสร็จปุ๊บ คลิกให้ขยายออก ขยายออกเสร็จให้คุณมาที่คำว่า Google ส่วน Microsoft คำอื่นนะครับ คุณอย่าไปยุ่งนะครับ ให้คุณมาดู Microsoft อย่าไปยุ่งนะครับ ให้คุณมาดูที่ Google อย่างเดียว คุณมาคลิกให้ขึ้นไฮไลท์อย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ คลิกขวา คลิกขวาเสร็จ delete ทิ้งไปเลยครับ เนี่ย confirm key delete นะครับ are you sure นะครับ you want ว่ามั่นใจไหมว่าจะลบทิ้ง เรามั่นใจแล้วนะครับ ว่าไม่ได้คลิกผิดก็ yes ลบออกไปเลย ส่วนตัวอื่นอย่าไปยุ่งนะครับ อย่าไปยุ่งนะครับ ไม่มั่นใจอย่าไปยุ่งนะครับ ใน registry นะครับ ลบผิดลบถูกนี่เครื่องอาจจะมีปัญหานะครับ ในที่นี้กากบาทออก เสร็จนะครับ คุณลองเปิดดูก่อนก็ได้ แต่จริงๆมันต้อง restart เครื่องก่อนหนึ่งรอบนะครับ มาที่ตัวจุดสามจุด มาที่เครื่องมือเพิ่มเติม มาที่ส่วนขยายอ่าไม่ต้อง restart เครื่อง ในที่นี้กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของส่วนขยายเนี่ยครับ ก็จะเป็นวิธีการบล็อกการติดตั้งส่วนขยายนะครับ ทั้งภายในและภายนอกตัว Google Web Store นะครับ กรณีคุณอาจจะเป็นองค์กรนะครับ คุณต้องการบล็อกนะครับ ไม่ให้บุคลากรในองค์กรของคุณหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ หรือคุณอาจจะเป็นใช้งานเครื่องที่บ้านนะครับ คุณอยากจะให้แค่เอา Google Chrome ไว้ท่องเน็ตเฉยๆ ไม่อยากใช้ติดตั้งอะไรเข้ามา ไม่อยากจะให้ใช้งานส่วนขยายนี่ก็เป็นวิธีการบล็อกนะครับ การติดตั้งส่วนขยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Web Store หรือในเว็บภายนอกนะครับ ก็ไม่สามารถจะติดตั้งลงมาในตัว Google Chrome ได้นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับ ถ้าคุณเปิดขึ้นมายังใช้งานตัวส่วนขยายไม่ได้นะครับ หลังจากลบ Registry ไม่ได้ ถ้าคุณเปิดเข้ามาในตัวส่วนขยายนะครับ แล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่คุณลบส่วนตัว Registry นะครับ ที่เราสร้างไว้บล็อกนะครับ คุณก็มาที่ Start แล้วก็ Restart เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับ กลับมาก็จะใช้งานส่วนขยายได้ตามปกตินะครับ ยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ